สงกรานต์เฟสติวัลอุทัยธานีประจำปี 2567 โดยทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีครับ โดยท่านนายกปนัดชาชัยเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีครับ ตามมาด้วยขบวนนางรำของเรานะครับ ยิ่งใหญ่สวยงามครับ มาในชุดสีม่วงสวยๆนะครับไร่รำมาด้านหลังขบวนของเรานะครับ ปิดท้ายมานะตอนนี้นะครับ นี่คือ รถขบวนของเรานะครับ และขอต้อนรับนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีครับ ท่านธีรพัฒน์พัชมาศนะครับ ตอนนี้ท่านเดินทางมาร่วมงานมหาสงกรานต์ World Festival อุทัยธานีกับทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านเดินทางมาแล้วนะครับ มาร่วมขบวนกับเรานะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ พลตำรวจตรีณรงค์เดชศักดิ์สมบูรณ์ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ทางตำรวจเอกสาธิตศรีหมื่นไวยครับผู้กำกับการสภ.เมืองอุทัยธานีด้วยนะครับท่านก็มาร่วมงานมหาสงกรานต์ World Festival อุทัยธานีโดยเทศบาลเมืองอุทัยธานีของเรานะครับ นี่ครับพี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีของเราขอเสียงหน่อย โอ้โหเข้มแข็งมากเข้มแข็งมากนี่ ถือว่าเป็นการรวมพลังของ 15 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีของเรานะครับ คือบอกว่าแต่ละท่านนี่อายุเราคัดมาไม่เกิน 25 นะครับ แต่ละคนนี่ไม่เกิน 25 เดี๋ยวเราจะให้เดินวนกลับไปอีก 3 รอบนะครับ ไหวไหมไหวไหมขอเสียงหน่อย โอ้ สุดยอดมากครับ 15 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีของเราครับ อย่างที่บอกครับเข้มแข็งมากนะครับ 15 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีของเราครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนบางกะบาสัมพันธ์ขอเสียงหน่อยครับบางกะบาสัมพันธ์ พิชัยสวรรค์ บ้านเราพัฒนา ประชามีสุข อุทัยเมืองวิไล เปรมประชา ลุ่มแม่น้ำสแกกรัง บ้านเหนือ คลองลึกพัฒนา พุทธมงคลวิทยา ราชอุทัยกวี รักการดี บ้านวังยาง อมฤตวารี ศรีพรพิบูลโอ้โห รู้สึกว่าข้างหน้านี้อยู่ทั้ง 15 ชุมชนเลยใช่ไหมครับแม่ ไปหมดทั้ง 15 ชุมชนเลยใช่ไหม อ๋อบอกว่า 15 ชุมชนเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันนะครับเราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะครับไปหมดเลยครับทั้ง 15 ชุมชนนะครับ โอ้โหเรียกว่าบรรยากาศคึกคักนะครับนี่คือ มหาสงกรานต์ World Festival อุทัยธานีครับโดยทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะครับท่านนายกปณชาไทยเศรษฐ์ครับนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีของเรานะครับปีนี้จัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับบริเวณถนนท่าช้างตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณห้าแยกวิทยุของเรานะครับเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีไทยของเรานะครับกับงานมหาสงกรานต์ World Festival อุทัยธานีประจำปี 2567 นะครับตอนนี้ขบวนของเรานะครับก็เคลื่อนมาสู่บริเวณห้าแยกวิทยุเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้อนรับด้วยขบวนกลองยาวจากโรงเรียนอุทัยวิทยาคมนะครับบรรยากาศคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศนี้คึกคักกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือมหาสงกรานต์ World Festival อุทัยธานีประจำปี 2567 นะครับโดยทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีครับทางนายกปณชาไทยเศรษฐ์นะครับนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีของเรานะครับอย่างที่บอกครับปีนี้เราอยากจะให้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่นะครับทางรัฐบาลเองก็มีการส่งเสริมแล้วก็ผลักดันนะครับให้หลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดนะครับจัดงานประเพณีสงกรานต์ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นมหาสงกรานต์ World Water Festival Thailand กันเลยทีเดียวอุทัยธานีของเราครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดครับที่ตอบรับนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยการส่งเสริมการจัดกิจกรรมงานประเพณีสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้กับมหาสงกรานต์ World Festival